พี่ อะไรวะ พี่สำรวย นะ
ใช่
วันนี้มีอะไรให้สมจิตรับใช้คะ
<laughs> แล้วอารมณ์ดีเปล่าถามก่อนอารมณ์ดีเปล่า
ลมดี
อารมณ์ดี
ร้องเพลงฮะ
อารมณ์ดี
พี่เหมยนั่งเชิญนั่งก่อน
เชิญนั่งก่อน
เออนั่งโอ้ยอย่าเพิ่งกวนได้ไหมคนมี
อ่าอ่า
คอยสิร้องเพลงเอาเงินมากินข้าวเจ้านั่งดูเฉยๆโอ้ยเว้ย
เออ เขาบอกให้นั่งเป็นกำลังใจเขาโอเค นั่งไงก็ได้นั่งไงก็ได้เออเออนั่ง
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นค่อยเดินลงไปข้างล่าง
อ่า อ่า
ก็จะไปไปโทรศัพท์ออกให้ให้
อ่า
แล้ววันนี้มีอะไรมาฝากบ้าง
อ้าวอ้าว
อ๋อเป็น เอฟ ซี กัน
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี เอาไปก่อนกำลังใจอ้าวขอบคุณพี่สำรวยก่อน อ่าที่
ขอบคุณพี่สำรวย
เอายกมือด้วยสิ
ขอบคุณมากค่ะ อะไร วันนี้ให้นัด
เท่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
แล้วมีอะไรในรถไหมกับข้าว
นะ
นมขนม
ยังไม่มีไม่ ไม่ได้เอาอะไรมาเลี้ยงเลยไม่มีใครสั่ง
แล้วย่าว่าไงอ่ะพันสี่วันนี้จะถอดได้เข้าถึงตลาดนัดก่อนเจ้าอ่ะ
ฮะ ที่ไหน
ไม่ทัน มันต้องเอาออกตรงนั้นดิ
อ่า
แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ร้องเพลงโอเคร้องเพลง ร้องเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรตะกะแตนนะ
ตะกแตน
เอาลอง
เอาทางนี้ทางนี้ดีกว่าแสงแสงไม่ได้แสงไม่ได้
โบลักสีดำ ก็เรื่อยๆก็ลองไป
ไม่ใช่มันมืดมันมืดนี่แสง
เอานะโบลักสีดำตลอดโบลักสีดำตลอดจำได้คือทอดอยู่ในความจำสีบอกเลยเลย
โอ้โห
โบโซละโบลักสีดำ แค่นี้ก่อนนะคะ
เอา
แค่นี้ก่อนพี่สำรวยคุณเล็กต้องกลับไปยัง
เอาแสงนี้
ขอโทษก่อน
ยัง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 ไม่ได้เลย
ตามทุกๆกันดีกว่า
อ่านั่งนั่งนั่งคุยกันดีกว่า
ไม่ไม่พี่ถือแค่รูปเพราะว่า ต้องเคลียร์กับย่าก่อนพันสี่
ยัง
คอยถามเราเนี่ยแล้วสุดท้ายรูปหรือสิบอกกับคอย
ไป ไปย่านอนเออคุยเดี๋ยวคุยคุยกันก่อนนั่งคุยกัน
เจ้าก็ต้องให้โทรสิ ใช่ไหม
เออ
โทรหาเบอร์ตอนที่ไอ้ไอ้อู้นี่แล้วก็ย่าก็เอาให้แล้วก็ไปออกนั้นร้อยสี่สิบไหมอันนี้เราก็เก็บไว้กินที่นี่อย่าไปถอนนู่นก่อนอ้าววันนี้มีนั่งนั่งเฉยๆเดี๋ยวไม่ต้องเอียงให้ค่อยไปนั่งนั่งนี่ค่อยไปนั่งเจ้าหน่อยวันนี้มีมีอะไรไหมว่า เค เอฟ ซี หรือเคอรี่นะ เค เอฟ ซี นะที่เราคุยอยู่นี่ไก่นะ
เค เค เอฟ ซี ไม่ใช่เคอรี่
เค เอฟ ซี
เคอรี่เขาส่งของ
เค เอฟ ซี เหรอ
K เค เอฟ ซี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเราก่อนว่า
เออ
อันนี้คุยกับใครจะให้คุยกับใคร
คุยกับคุยกับ เอฟ ซี
เอฟ ซี เออเอฟ
เออ
ซี ที่ของเราใช่ป่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ทั่วไป เอฟ ซี หมอปลา เอฟ ซี
อ๋อบอกซื่อๆนะ
เออ
แล้วอย่าสวนนะคุยกับ เอฟซี
เออเอฟ ซี หมอปลา เอฟ ซี น้องอาร์ม เอฟ ซี
ต้องสื่อต้องมาสอน วันนี้ เอฟ ซี บอกว่าสองอันนี้ เอฟ ซี ไม่ปล่อยให้นะจ๊ะคือคือ เอฟ ซี บอกว่าถ้าไก่สองพันน่ะอยู่ที่ยังวันนี้จะถอดยากคือว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่ข้างในคือว่า
อ่า
ป้ายใช้ได้แต่ เอฟ ซี บอกให้สมจิตปฏิเสธไป
อ่า
พวกคลิกไวไวคลิกนะผู้หญิงเพราะว่าให้ปฏิเสธตรงนี้ออกก่อนร้อยสี่สิบบาทไม่ให้อืม
อ่าเออ เออ เออ
ให้ให้ร้อยหกสิบไม่ให้แต่ว่าให้ถอนตัวออกจากมะม่วง
เออ
ต้องเอาที่ยังญาติของเขาออกให้ได้
เออ เออ
อืม วันนี้เงินสองร้อยนี่สมจิตไม่ออกให้นะรู้ไหมเนี่ย
เออ โอเค
จะต้องเอากับที่ยัง ญาติของคุณเล็ก
เออระบายออกมาเลยระบายออกมาให้หมดเลยเออ
ให้คุณเล็กได้โทรก่อนแล้วก็ถ้าไม่ติดต่อได้วันนี้คุณสมจิตพอไหมต้องเอากับมาภาษีมันถึงจะตรงจุดประเทศนอกเราให้ยัง
โอเค
ปาได้อยู่ได้ใช้ชีวิตกับพวกเราที่จุลเวช
เออ เออเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ใช่ถ้าวันเนี้ยนอกจากยังห้ามให้เองโดยที่ว่าต้องติดต่อยังปุ๊บให้เขารับสายก่อนแล้วก็ตัวนั้นวันนี้นี่เป็นพยานไหมหน่อยพยานไหมหม้อก็พยานอีกใครพยานยาย่าต้องลุกมารับผิดชอบภายในไม่เกินบ่ายสองเท่าไหร่
บ่ายสอง
บ่ายสามไม่เกินสี่โมงบ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบเอ็ดอ่า
อืมอืม
วันนี้ห้ามเกินหกสิบเอ็ดคือว่าห้ามเกินห้าสิบเก้าอืม ห้ามถึงบ่ายสามสิบสองนาที
บ่าย
บ่ายสอง
บ่ายสอง
ไม่ใช่
บ่ายสอง
บ่ายสามยี่สิบเอ็ดนะ
บ่ายสามมันสิบห้านาฬิกา
เจ้าเลิกเรียนตั้งบ่ายโมงบ่ายสามยี่สิบเจ็ดนาที
<laughs> เออใช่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 
บ่ายสองยี่สิบเจ็ดนะเออ
เออ
บ่ายสองยี่สิบสามสิบสามนาที
ขีด ขีดเส้นตายบ่ายสามใช่ไหม
ใช่
บ่ายสามเท่าไหร่
ที่ตายบ่ายสามบ่ายสองห้าเก้าเลย
โอ
วัน้เนี้ยห้ามเกินบ่ายสองห้าสิบเก้าบ่ายสามสิบเอ็ดนี่ไม่ได้เงินพันสี่ถ้าไม่ได้ก็ปุ๊บโดนทั้งยังปืนทองเข้าอืม
เออ เออ เออ
เพราะวันนี้สมจิตบอกว่าสระบุรีเขามีสามสิบเจ็ด
เออระบายออกมาให้เลยระบายออกให้หมดเลย
เอาวันนี้
เออ เออ
ไก่ เค เอฟ ซี บอกว่าสองพันสี่คือใคร
อืม
ให้ให้รับผิดชอบในสิ่งที่ว่า
เออ
ให้ยาย่าฟังมาพี่ ฟังไหมยาย่าถ้าเกินเนี่ยท่านพอเขาขอโทษมายาย่าต้องยังรับกรรมตรงนี้ไปเพราะว่ายังไม่ซื้อกิน
โอ้ให้ใครรับกรรมให้ยาย่ารับกรรม
ฟังด้วยกฎกติกา
ใช่ใช่
ห้ามให้คุณยาย่าโทรห้ามให้ยังญาติดิเรกโทรมาเพราะยังยาย่าไปเสียแล้วว่าวันนี้เขาไม่ให้
อ่า
โทรเพราะยังควบคุมในร้านคนเดียวต้องรอยัง สักครู่เลย ให้โทรแล้วก็ถ้าวันเนี้ยถ้ายาย่าเกินกี่โมงถ้าโทรติดต่อยาได้แล้วอ่ะ ห้ามให้กลับแต่ว่า นะฟังด้วย
ต้องต้องเคลียร์ใจวันนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าเกินสี่โมงเย็นไม่ได้
วันนี้ อ่าแล้ว
ถึงได้วันนี้หรือพรุ่งนี้ตัวนั้นก็เอาเอาออกให้พวกมันไม่ได้รู้ไหมพี่
ถ้าวันนี้ไม่ได้ทำไง พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ได้เออแต่กลับได้ไหมออกไม่ได้ดิแต่ชุดสีชมพูของคุณเล็กอ่ะ
พรุ่ง <laughs> ถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ได้ นะ เออแล้วแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้อะ
ร้อยสิบห้า
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้
วันไหนก็ได้ตัวมัน
มะรืนนี้ วัน เอาวันไหนก็ได้
เอาแสดงว่าเวลานี้มันใส่ถ่านไว้ได้ใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นบ้าเว้ย
เออ
หมายถึงว่า ถ้าวันนี้ไม่ได้ปาฟังด้วยข้างนอกรถก็ออกไม่ได้หมายว่า
นะ
ถ้าวันนี้คุณเล็กไม่เอาออกร้อยสี่สิบห้า
เออ
คุณทำอะไรได้ของคุณเล็กเลยบ้านทางนี้
ปิดประตูเลยไม่ให้ออก
ไม่ให้ออกเลยเกินบ่ายสามไม่ได้ถึงบ่ายสามไม่ได้เนี่ยคือเคลียร์ให้เลยว่า
โอ้
คนต้องกลับตลาดก่อนใช่ไหมเออ
อ่าอ่า มีหน้านั่งเฝ้าหน้าประตูอยู่นี่
ใช่มันนั่งเฝ้ากันสองคนเนี่ย
เหรอ เราปิดประตูใช่ไหมไม่ให้ออกเลย
แล้วตังก็ลงเข้ามาให้แล้ว
โอ้ต้องได้พันสี่ก่อน
พันสี่เพราะว่าบัตรเนี่ยมันต้องสัญญาตรงนี้ว่าอยู่ในตัวอะไรพี่ร้อยสี่สิบห้า
เหรอ
นั่นแหละ คือคือเคลียร์อย่าไปยุ่งกับเขาว่าวันนี้ตัวนั้นออกไม่ได้เลยร้อยสี่สิบของเขาอย่าง
เนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกบาทไหมสี่สิบห้าบาท
นะ นะ
เกือบ มันเป็นสิ่งของที่ว่า อีกสี่บาทเงี้ย เนี่ยวันนี้ใครก็ใช้ไม่ได้เลยนี่ถึงว่าตรงนี้ให้กินไปก่อนแล้วก็ ย่าย่ามึงฟังกูด้วยแว่นดำมึงฟังก็เลี้ยวไม่ได้
เออ <laughs>
ถ้าโทรได้นะเราต้องพยายามว่า ถ้ามันให้เกินบ่ายสามเอาไม่ได้เงิน
เอ้าทำไมจะไม่ได้
ไอ้อุ้ไม่รับ
ไปสามธนาคารปิดเหรอถึงไม่ได้
มันอยู่ในชุดสีชมพู เงินในกระเป๋าคือย่าเขาไม่ให้
เหรอ
คือว่า ต้องให้ดินังไอ้อุ้คุยกับเขาสองคน
อ่า
ถึงวันพุธเลยเลยสามโมงไม่ได้โทรไม่ได้เลย บ่ายสองยี่สิบเอ็ด
อ้าวเมื่อกี้บ่ายสามไม่บ่ายสองแล้ว
เจ้ารู้ไหมยี่สิบเจ็ดนาทีมันกี่โมงเออ มันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยถ้าถึงสี่โมงเย็นมันจะได้เงินไหมล่ะ
อ๋อ
บ่ายสามยี่สิบเจ็ดนี่หมดเวลา
หมดเวลา
โดนเต็มๆเลยป่ะหลังคารถไปดูไม่ถูกอืม
เหรอโอ้ ปลาลงปลาโดนเต็มเหรอ
ตัวนั้นพุ่งอะไรพี่พี่ออกได้พี่เก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะเฮีย
เออ แล้วแล้วใครมีมีเอี่ยวบ้างนี่ใครมีเอี่ยวบ้างนี่มีกี่คน
ตรงนี้ มีหมดเลย
กี่คนใครบ้างใครบ้าง
พวกถือไม้อ่ะ
ใครบ้าง
ใครบ้างบอก
ไปย่า
มีเอี่ยวคือว่าวันนี้ห้ามเกินบ่ายสามยี่สิบเจ็ด
อ๋อเออ
เงินคุณเลขพันสี่อ่ะ
เอาเอามัน
อยากเห็นหน้าไหม อย่าไปพูดว่าเอี่ยวเขาฟังอยู่นั่น
เอา เอามันผิดแต่ว่าวันนี้
แล้วมึงให้กูโทรหรือเปล่า
วันนี้หมอปลาไม่อยู่อ่ะโยบีก็ไม่อยู่อ่ะทำไงอ่ะ
พรุ่งนี้กลับ
พรุ่งนี้กลับ
ขอให้เคลียร์จัดการดูแลบ้านแม่ด้วย
งั้นเคลียร์พรุ่งนี้
มันเป็นคนเอาปืนออกมาให้ที่ถูก เอามาไว้เองอ่ะ
โอ้วันวันนี้ระบายก่อนใช่ไหมเอาไว้พรุ่งนี้เขาเคลียร์ทีหลัง
มันเป็น กูโทรวันนี้แหละถึงจะเอาเอาตัวนั้นออกได้
โทรวันนี้เดี๋ยววันนี้ใครจะโทรให้อ่ะ
ยี่สิบเจ็ดใครโทรให้ก็เจ้าจะกดดิให้คุยกับย่าย่าไอ้ว่าโทรหา
โอ้ที่คุยมานี่
โอ้ไม่เป็นไรเราเราไม่ต้องให้ให้มันจะหาให้เอง
โอ้ เออเอาไว้เคลียร์พรุ่งนี้ดีกว่าไว้ไว้ไว้ลงปลาเอาไว้ลงปลากลับมาค่อยเคลียร์ก็ได้
หมดเวลา
นะ
บอกปลามันเป็นพ่อเฮาได้อืม เจ้าสิบกลับใส่ก้อนมันนี่ มีอะไรมากินไหม
ฮะ
กินข้าวไปยัง พี่มาเรีย
นี่คุยกับแม่ทันอยู่
ไม่แล้วทำไมวันนี้
มัน
มีอะไรกินที่วอกินมายังยัง
ไม่ไม่มีไม่ไม่มีอะไรมาเลี้ยงเลยแค่ซื้อซื้อน้ำมาให้น้องอาร์มกับกับกับนม
พี่ฟังนะ บอกตาลมันหมายถึงว่าห้องมีสามคนไหนวะหมายถึงว่ามันขี้ดื้อ
ไข่
บอกตาลน่ะ
ปักตาด
บอกผู้ชายคนที่ว่ามันที่เราจะรับมันมอบผู้ชายว่ามอบเงินไม่ได้บอลนะมันดื้อแต่เราเป็นมวยนะ อีตันก็ดื้อ ยาย่าก็อยากได้
เหรอ
อยากได้อยู่ได้กินแต่ที่จริงอ่ะฟังมองอยู่น่ะนั่นนี่นะคนใช้งานไม่ได้เพราะมันออกไม่ได้ดิ
เหรอ
มันจำสมองไว้หมดว่าที่กับมันกับไม่ปลาต้องมันโดนอยู่แล้วรู้จักไหมร้อยสิบสี่ กูเลยเคลียร์ให้ว่าอย่าเข้ามายุ่งมันยัง ยาย่าเขารู้เรื่องอยู่แต่ว่าแต่ว่าพวกมึงไปบอกกันเองแล้วย่านะ
อืม
ถ้าใครให้โทรให้มันตู้ก่อนเลยป่ะ มึงรู้ไหม